มาวันนี้มาดูเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ย โน้ตที่เราเห็น นี่บนจอเลย จะมีกุญแจฟา เครื่องหมาย sharp กุญแจซอลโน้ตเข้าไปสองชั้นหนึ่งชั้นตัวดำตัวขาว ทีนี้เรามาดูโน้ตสากลเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายที่เขาทำขึ้นมาเพื่อบันทึกโน้ตต่างๆ ไม่ให้สูญหาย แล้วก็ใช้บันทึกเพลงต่างๆ ที่เขา ทำมาแบบณเวลานั้นน่ะ เมื่อสมัย 100 ปีที่แล้ว 200 ปีที่แล้วเขาบันทึกขึ้นมาเพื่อให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยเขายังสามารถเล่นได้ แล้วก็โน้ตดนตรีเนี่ยเขาเรียกว่าเปรียบเสมือนอักขระเห็นไหมเป็นภาษาดนตรี ทีเนี้ยภาษาดนตรีอ่ะของดนตรีก็จะเป็นพวกโน้ตบรรทัด5เส้นกุญแจซอลกุญแจฟาโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนาะแล้วก็มีตัวขาวตัวดำเข้าเป็น1ชั้นเข้าเป็น2ชั้น มันก็จะเปรียบเสมือนกับภาษาไทยที่มีกอไก่ถึงฮอนกฮูกอังกฤษก็จะเป็น A ถึง Z แล้ว ไอ้โน้ตดนตรีสากลเนี่ยเขาทำมาให้เป็นอ่านง่ายที่สุดแล้ว จากสมัยก่อนจะเป็นแค่บรรทัด5เส้นอย่างเดียว แล้วก็จะเขียนเป็น อย่างนี้บรรทัด5เส้น เป็นอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วเขาก็วงกลมขีด ขีด แค่นี้แล้วข้างในเขาก็จะเขียน บรรทัดแรกเป็น E เขาก็จะเขียนอย่างนี้ นี่เขาจะเขียนแค่นี้แล้วดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ เอากุญแจเข้ามาเป็นกุญแจซอน ปั๊บเสร็จแล้วเขาก็เขียนเลขกำกับก็คือ4ส่วน4ก็คือ1ห้องมีเท่ากับ4จังหวะ ทีนี้ไอตัวโน้ตเนี่ยเขาก็จะใส่เข้ามาให้ครบ4จังหวะ ตัวดำมีค่าเท่ากับ1จังหวะก็จะเป็น4ตัว นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้เวลาอ่านก็จะอ่านง่ายขึ้นก็จะเป็น4ห้อง4ห้อง4บาร์4บาร์4บาร์ไปเรื่อยๆ4จังหวะต่อ1ห้องอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว พอเขาเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับจังหวะมันได้ปุ๊บแล้วทีนี้เขาก็เลยเอากุญแจเข้ามาเป็นกุญแจซอน หัวอยู่ตรงบรรทัดที่2ตัวที่ทับเส้นที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวซอน1 2 3 4ไป อันนี้เป็นการอ่าน ของกุญแจซอนแล้วก็การบันทึกโน้ตในสมัยก่อนก่อนที่อันนี้เป็นสมัยก่อนส่วนตรงนี้เป็นปัจจุบันก่อนที่จะมา อ่านง่ายอย่างปัจจุบันนี้แต่แล้วมาดูเรื่องต่อไป เครื่องหมาย เครื่องหมาย sharp กับเครื่องหมายแฟลต เครื่องหมาย sharp อย่างนี้ คล้ายๆแฮชแท็กเลย แล้วก็เครื่องหมายแฟลตเป็นตัว B แต่หางแหลมไปหน่อย แต่แล้วไอ้เครื่องหมาย sharp เนี่ย มันมีหน้าที่คือ ทำให้ เสียง สูงขึ้น ครึ่งเสียง แฟลต มีสูงขึ้นแล้วก็ต้องมี ต่ำลงทำให้เสียง ต่ำลง ครึ่งเสียง นี่ ทีนี้มีเครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟลต เครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟลตจะมีอีก2อย่างแยกออกไปก็คือจะเป็นเครื่องหมายประจำกับเครื่องหมายจร ทีนี้เรามาดูเครื่องหมายประจำก่อน อันนี้คุณลบได้นะ ดูเครื่องหมายประจำก่อน เครื่องหมายประจำ เครื่องหมายประจำจะติดอยู่ด้านหน้า ข้างๆกุญแจเลย อย่างนี้ จะติดกี่ตัวก็ว่ากันไป อันนี้คือเครื่องหมายประจำ จำง่ายๆ ข้างกุญแจ หรือว่าหน้าตัวเลขนี้ ต่อไปเป็นเครื่องหมายจร สมมติว่าตัวนี้ ข้างหน้าไม่มีที่เป็นตัวที่มันทับเส้นนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เขาอยากได้เครื่องหมายจรขึ้นมาเขาก็ใส่ตรงนี้ นี่เป็นเครื่องหมายจร จะเป็นแฟลตเป็น sharp ก็ได้ นี่เป็นเครื่องหมายจร งงไหม เครื่องหมายประจำอยู่ตรงไหน ข้างกุญแจเครื่องหมายจร ข้างโน้ต อยู่หน้าโน้ต ถ้าเป็นเครื่องหมายจร ได้ไหมเรื่องนี้ ได้นะ มาต่อไปเรามาดูระบบสเกลกันบ้างดีกว่า ดูบนจอ เราจะเห็นริมขาวกับริมดำใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูริมขาวก่อน ริมขาวจะมี C D E F G A B แล้วก็ C ทีนี้ตัวอักษรที่เขียนมาเนี่ย มันเปรียบเสมือนโดเรมีฟาซอลลาทีโด เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ โด เร มี ฟา ซอล ลา ทีแล้วก็โดตัวเอง ทีนี้เราจะเห็น ว่าทำไมถึงเขาเอาแต่ริมขาวมาใช่ไหมเป็นสเกล โครงสร้างของสเกล major ทีนี้เรามาดูที่มาของมันคืออะไร โครงสร้างของสเกล major ครับ มันจะเป็นเต็มเสียง เต็มเสียง ครึ่งเสียง เต็มเสียง เต็มเสียง แล้วก็ครึ่งเสียง ทีนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น major scale เราลองมาหาดู C ไป D เราเห็นไหมบนจอ มันจะมีริมตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เป็น C sharp หรือว่า D flat เนี่ย เราจำได้ไหมว่าถ้าใส่ sharp เข้าไปมันจะเป็น สูงขึ้นครึ่งเสียงถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ เขียนนี้ไปก่อนC sharp นี้เราก็มาดูว่ามันเต็มเสียงไหม C มาหา C sharp เป็น ครึ่งเสียงหรือว่า 0.5 0.5 C sharp มาหา D ครึ่งเสียงใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 0.5 นี้ C มาหา D ก็จะเป็น 1 เสียงพอดี 0.5 บวก 0.5 เท่ากับ 1 ตรงไหม ทีนี้เรามาดูบนจออีก ตัว D มาหา E เราเห็นริมดำด้านบนไหม มันจะมี D sharp กับ E flat นี่ครูเขียน D sharp ให้แล้วกัน D sharp ทีนี้ตัวที่ 2 มาหาตัวที่ 3 มันก็ต้องเต็มเสียงเหมือนกัน D มาหา D sharp เป็น 0.5 ใช่ไหมครับ D sharp มาหา E 0.5 บวกกันได้ 1 ไหม ได้ 1 ก็คือเต็มเสียงเนาะ ทีนี้เรามาดู E มาหา F E มาหา F มันไม่มีริมดำใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นครึ่งเสียงอยู่แล้ว ตามสเกลเลยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเต็มเต็มครึ่ง ต่อไปก็เต็มเต็มเต็มครึ่ง ทีนี้เราก็ดูต่อ F มาหา G มีริมดำไหมครับ มีครูเขียนให้เป็น F sharp 0.5 บวก 0.5 เท่ากับ 1 ไหม เท่ากับ 1 ก็จะเป็นเต็มเสียง นี่เราก็ดูอีก มันก็ยังมีริมดำอีก ริมดำ G มี G sharp 0.5 บวก 0.5 ก็เท่ากับ 1 อีก A ไปหา B มีริมดำไหม มีก็คือตรงนี้ เป็น A sharp 0.5 บวก 0.5 เต็มเสียงพอดี แล้ว B ไป C มีไหม ไม่มี เป็นครึ่งเสียงพอดี อันนี้คือโครงสร้างของสเกล major เต็มเต็มครึ่ง เต็มเต็มเต็มครึ่ง พอได้ไหม จำได้นะ โครงสร้างของสเกล major ความห่างของเสียงเป็นยังไงบ้าง เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งจำแค่นี้พอ ถามอีกรอบหนึ่งความห่างของสเกล major เป็นยังไงบ้าง เต็มเต็มเต็มครึ่งแค่นี้ จำได้เนาะ นี่ครูทวนกลับไปถามเรื่อง เครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟลตบ้าง เครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟลต เครื่องหมาย sharp มีหน้าที่อะไร สูงขึ้นครึ่งเสียงเครื่องหมายแฟลตล่ะ ต่ำลงครึ่งเสียง กลับไปเรื่องแรกเลย โน้ตสากลเปรียบเสมือนอะไร อักขระหรือว่าภาษาทางดนตรีคล้ายๆภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย จำได้เนาะ คาบหน้าหวังว่าจะไม่ลืม